มาปลุกสมองเตรียมพร้อมลูกรักก่อนไปเผชิญโลกกว้างที่โรงเรียน ไปกับนิทาน ห้า เล่มน่าอ่านฉบับ Wonderland โรงเรียนเป็นอย่างไรนะ มาเรียนรู้ไปกับเล่มนี้ ป๋องแป๋งไปโรงเรียน นิทานภาพคำกลอนสำหรับเด็กวัย ศูนย์ถึงสาม ปี และยังช่วยพัฒนาทักษะสมอง อี เอฟ ด้านความจำเพื่อใช้งาน ด้านยืดหยุ่นทางความคิด ด้านการจดจ่อใส่ใจ และด้านควบคุมอารมณ์อีกด้วย แล้วมาสอนให้เด็กๆ รู้จักระวังภัยจากคนแปลกหน้า ไปกับนิทานคลาสสิกสองภาษาเล่มนี้ หมาป่ากับลูกแพะเจ็ดตัว ที่ให้ทั้งความเพลิดเพลิน และฝึกฝนภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกัน แล้วมาเพลิดเพลินไปกับสุดยอดนิทานอีสปจากเล่มนี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง นิทานอีสปสอนหนูน้อยให้เป็นคนดี ที่อ่านสนุก เพิ่มพูนปัญญา ช่วยพัฒนา อี คิว แถมยังสอดแทรกคติสอนใจไว้ให้ตลอดเล่ม สนุกกันต่อไปกับสติกเกอร์พัฒนา อี คิว ของหนู ตอนเพื่อนสัตว์น่ารัก ที่จะชวนเด็กๆ มาสนุกเพลิดเพลินกับการติดแปะสติกเกอร์ ที่จะช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือ ฝึกความคิดสร้างสรรค์ แล้วยังช่วยเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆ ได้เป็นอย่างดี ปิดท้ายด้วยความสนุกกับกุ๋งกิ่ง เด็กหญิงตัวกลม อารมณ์ดี ในชุดเทศกาลแสนสุข กุ๋งกิ่งสุขสันต์วันปีใหม่ นิทานคำกลอนที่อ่านง่าย เข้าใจง่าย บอกเล่าเรื่องราวต่างๆของกุ๋งกิ่งกับครอบครัว มาปลุกสมอง เตรียมพร้อมลูกก่อนวัยเรียนไปกับ ห้า นิทานน้ำดีได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีเอ็ด ดอท คอม